ในที่สุด เฮาก็พบเจอ บุคคลที่ มีอำนาจล้นฟ้ามีอำนาจคับฟ้า สั่งให้ตม.ประเทศต่างๆนี่ เล่นงานผู้นั้นผู้นี้ได้ ในที่สุดเฮาก็พอแล้วครับ คนคนนั้นคือ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ล่าสุดครับ ออกมารับแล้วครับ ออกมารับว่าจังไดวะเตี ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รับจบเอง อำนาจผมใหญ่คับฟ้า จนสั่งการข้ามชาติได้เลยแก้วว่าซั่นเนี่ย <laughs> ว้ายฮู้แล้วนะ เออ อีสาวเฒ่า ติดต่อหม้อย้อนไผย้อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เองอำนาจคับฟ้าเลยอำนาจล้นฟ้าสามารถสั่งประเทศต่างประเทศที่เขาเป็นในประเทศมหาอำนาจพี่น้องบ้าตัวเราคือคักเถอะว่าเออ นี่แหละ อันพวกที่ไปสิมาเฮ็ดอย่างเล่าน่ะวางไว้เด้อ เออ สูนะสู โอ้ยพากันใส่ลายเราจน วาย นั่นเขาเอิ้นว่านะ จนต้องได้ยอมรับเองว่าเออจนต้องได้ยอมรับว่าต้องได้แบบว่านี่ว่าเออยอมรับเองก็ได้จังซี่นะพี่น้อง เพราะว่าขี้สอโอ้ขี้ข้านขี้สอรำคาญมันนะเออพวกพวกนี้นะ แม่นบ่ต่อหม้อช่องเมกกันนะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนะเออยืมจับกรงเหล็ก ที่ต่อหม้อช่องเมกนะเพลงของไอ้มนแคนแก่นคูนน่ะนะเออ โอ้กูละเงือดไหล พากันไปหาว่าผู้นั้นผู้นี้ไปกลั่นแกล้งเนาะสูเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อยู่ซื่อๆก็จนได้ยังก็ อยู่ซื่อๆก็ยังได้ ไอ้นี่ก็ยังถูกใส่ร้ายก็ยังถูกเว้าให้ เงือดอีหลีซุ่มนี่ก็เลย สู้ก็บ่เหลือตนเล่าแน่เนาะ เราเรียนอยู่กับลูกเล่าอยู่ ก็พากันไปเว้าให้เล่า เออ โอ้เอายอมรับรับแล้วก็จบดอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮารับเองจบเองรับจบเองไปเลย อำนาจใหญ่คับฟ้าเนาะ แม่นบ่จนสั่งการข้ามชาติได้เลยนะ ว้ายนะฮอดปานนั้นแล้วก็สิไว้ เอาขึ้นไปเป็นแทนนายกไอ้ อันนี้เท่านั้นแล้ว นายกไอ้บ่ทัน ได้ยานมเท่านั้นแล้ว <laughs> เออ แม่นบ่พี่น้องเออ เอาขึ้นไปเป็นแทนเท่านั้นแล้วไปสั่งการแทนเท่านั้นแล้วเมื่อ นี่แหละนะครับการที่จะว่าให้คนนั้นคนนี้นะสุดท้ายทำอะไรเขาไม่ได้เขามีแต่ความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานเฮฮา เออไปที่ไหนใครๆเขาก็รักไปที่ตึกใบหยกนะคุณเบียร์นะตึกใบหยกก็เอาไอ้ gift voucher มาให้นะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรแชร์นะแชร์ข้อมูลของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แชร์อ่าวิดีโอวิดีโอนะ แล้วก็ให้เรียกอ่าไม่ให้เรียกคุณเบียร์ให้เรียกพี่เบียร์พุนนะพี่น้องก็คิดเบิ่งเอาโลด คนเฮานะนะมีแต่สายปานยาวไปข้างหน้ามีแต่คนในไอ้เคารพมีแต่คนฮักมีแต่คนทนุถนอม มีแต่คนให้เกียรติผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เออแม่นบ่ ล่าสุดเนี่ยได้อันนี้เด้ได้ซื้อหยังก็เข้าไปซิ่งหยังก็ล่ะเออ ยังบ่ได้ไอ้ ยังเมขลาเมขลานี่ล่ะเออนะหมอลำไอ้ ยังบ่ได้หมอลำไอ้ เมขลาหยังไงล่ะชิงรางวัลน่ะอ่า แม่นบ่ได้คันข่อยอ่านบ่ผิดอ่ะแต่ว่าบ่ทันได้เข้าไปอ่านอยู่พี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปอ่านอยู่เออฟังขี้ตาอยู่ตอนนี้ก็สี่ทุ่มสิห้าทุ่มแล้ว หลับหลับลึกลงไปนะโอ้ลูกไส้ให้นอนอยู่เมื่อกี้เนี่ย <laughs> โอ้อ้วนๆอยู่พอดีอ้วนๆปวดขี้ปวดเยี่ยวก็เลยได้ตื่นขึ้นมานำลูก <laughs> เฮ้ยบอกสัตว์พวกเจ้าบ่ได้เห็นบ่ได้ฟังคลิปนี้เด้เอ้า ไอ้คันสิใส่ร้ายกันก็ใส่ร้ายมาโลดบ่ได้ว่าเออส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เอง ฉันรับไว้เองเหนื่อยก็แบ่งฉันแบ่งกันได้ไหม ฉันรับไว้เองนะ นี่แหละเฮารับไปเองมันก็จบทุกสิ่งทุกอย่างเฮาบ่ต้องไปต่อปากต่อคำแม่นบ่ เออสิมาใส่ร้ายเฮาว่าเฮาเป็นจังซั่นจังซี่ก็มาใส่ร้ายโลดขอแต่ว่าอย่ามาใส่ร้ายว่ากูไปปล้นจี้ข่มขืนไผก็พอแม่นบ่พยาบาลฟินแลนด์เออ จะมาหาว่าเฮาไปเฮ็ดไอ้สิ่งบ่ดีก็พอ อันใดที่มันเป็นแบบว่าอันใดที่มันเป็นไปบ่ได้เฮาก็รับไปซะเนาะ <laughs> ว่าจังได๋เฮ็ดหยังก็บ่ถูกใจพวกมันอยู่แล้ว พวกนั้นพวกสมองหมาปัญญาบัฟฟาโลจังได๋ก็บ่ถูกใจพวกมันอยู่แล้วพวกมันมีแต่คนเก่งๆมีแต่คนดีๆเออพวกฟังคนดี เอ้ยล่าสุดจุบปากกันเออฟ้าวถอนปากเนาะบักผู้ชายเนาะ <laughs> ยังเหม็นแขวหรือว่าย่านเอ้ยย่านหนังติดมาหรือว่าบ่มักเออบ่มักไอ้สตรีเพศบ่เออหรือว่าจังไดเป็นคำถามนะเป็นคำถามคือยังฟ้าวจุบหรือคือยังฟ้าวถอนออกมาแท้ปกติเขาสิดูดดื่มพุ่นน่ะอันนี้ฟ้าวจุบจุบเข้าไปจูบปากกันแป๊บเดียวถอนออกมาหันหน้าใส่กล้องโอ้ยยิ้มแข็งแงอยู่ เออ โอ้ยนะอันผู้ดี เนี่ยดีคักดีแน่ เออ มีแต่คนกลั่นแกล้งเลยผู้ดีนั่นแหละอืมแม่นบ่ ล่าสุดก็กลั่นแกล้งเออกลั่นแกล้งตม อืมดีโลดนะดีคักผู้ดีคักเออปีหนึ่งเปลี่ยนสามสี่คน <laughs> เอ้ย จึงแม่นดีคักเนาะเอ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะอ้าเขาบอกว่าเขาสิเอารถเป็นร้อยพุ่นเออเขาบอกว่าต่อให้มีร้อยผัวถ้าผู้ชายมันชั่วก็จะหาอีกอะนะเออบ่คิดว่าเจ้าของสวนนี่คือได้บุญนี่เนาะกล้าร้องเพลงนี้บ่รักอาย <laughs> ว้าย <laughs> อ่าเอารับจบที่เฮานะพี่น้องคันบ่รับมันก็บ่จบคันบ่รับมันก็เว้านั่นเว้านี่สุดท้ายนะไปยังก็ล่ะสุดท้ายครับไปเวลาเขาสอบไปคักๆก็ตอบบ่ได้เวลาเขาสอบอีผู้จัดไปนะว่าผู้ใดผู้ใดโทรมามากระซิบบ่เออตมมากระซิบว่ามีไอ้ยังก็มีคนกลั่นแกล้งมีคนแกล้งโทรมาอุ้ยตมเขาบ่ได้ซื้ออ่อนหนังหนามึงดอกสภาพหนังหนาสูแต่ละคนเขาสิไปซื้ออ่อนหนาสิแตกหยังเออมีการมากระซิบก็บ่บ่เคยเว้าค่อยๆเด้อเว้าโคกากโคกากบ่เด้อเป็นตาย้านคือตายตมน่ะเอ้ยกูละเงือดคักมีการสิมาใส่ร้ายผู้นั้นใส่ร้ายผู้นี้เว้าให้ผู้นั้นเว้าผู้นี้บ่ดีจังซั่นบ่ดีจังซี่เออมีคนกลั่นแกล้งบ่มีการว่าตมกระซิบเอ้ยสมัยสูเป็นบุคคลสำคัญเนาะเออแม่นบ่แสดงว่าสูนี่เป็นบุคคลสำคัญเป็นตาย้านนะเอ้ยเนี่ยสภาพเบิ่งใส่วีซ่านี่ก็วีซ่าคนละแบบเอ้ยนะใส่วีซ่าแบบนึงไปบอกอีกแบบนึงหรือเปล่าเว้าเขาสื่อสารเขาบ่รู้เรื่องเออปึกก็บอกว่าเจ้าของปึกก็ส่ำนั้นล่ะบ่มีผู้ใดว่าดอกสูเออมาหาใส่ร้ายพยาบาลฟินแลนด์กูหลายแม่นบ่เออรับเองจบเองอำนาจผมใหญ่ครับฟ้าสั่งจนสั่งการข้ามชาติได้พวนเออเออต่อไปสู้ไปใส่มาใส่ระวังเด้อพยาบาลฟินแลนด์เล่าสิสั่งการไอ้ตมตรวจสูเด้ <laughs> จักรูโอ้ยจะเป็นสู่บทความคิดคักเนาะ <laughs>